สวัสดีครับผม JonG นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะสนใจเกี่ยวกับตัวโปรแกรม โพสต์กลุ่ม Facebook แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งก็คงจะเห็น มีหลายที่หลายเจ้านะครับที่แนะนำในการโพสต์กลุ่ม Facebook กัน นะครับสำหรับตัวโพสต์กลุ่มอัตโนมัติ Facebook ตัวนี้เนี่ยผม เขียนขึ้นมาเองนะครับ เขียนมาจากตัว iMacro นะครับ iMacro ที่ใช้กับตัว Firefox เพราะฉะนั้นถ้า ท่านใดนะครับที่สนใจเกี่ยวกับการใช้ iMacro นะครับที่จะทำโพสต์กลุ่ม Facebook อัตโนมัติก็ ดูคลิปได้นะครับ ก็จะเริ่มแนะนำตั้งแต่การ setup ตัว Add-on iMacro for Firefox นะครับไปจนถึงการ รันโปรแกรมโพสเลยทีเดียวนะครับ ก็อาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นการใช้งานกันนะครับ เริ่มต้นจาก ตัวแรกเลยนะครับ บทแรกเลยบทที่ 1 นี้เลยก็คือการ setup ตัว iMacro Add-on เข้าไปในตัว Firefox ของเรา นะครับ ซึ่ง ก่อนที่จะใช้โปรแกรม iMacro ได้เนี่ยเราก็ต้อง setup เข้ามาในตัว เบราว์เซอร์ของเราก่อนนะครับ วิธีการ setup ก็ง่ายๆครับ เปิดไปที่ google.com นะครับ เปิดไปที่ google.com ครับ แล้วก็ค้นหาครับ ค้นหาคำว่า iMacro นะครับ 8.9.7 นะฮะ ค้นหาตัวนี้นะครับ เราก็จะเจอตัวนี้ครับ เป็น iMacro for Firefox เวอร์ชันตรงนี้นะครับ ลิงก์ด้านบนสุดเลยนะ เรามาคลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมี Add-on นะครับ เป็น Add-on ของ iMacro for Firefox นะครับ ก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ผมทำคลิปนี้ก็มีเวอร์ชัน 9.0.3 นะครับ เวอร์ชัน 8.9.7 8.9.6 แล้วก็เวอร์ชันอื่นๆนะครับ ลองไล่ๆดูด้านล่างนะครับ ตัวที่เราเวอร์ชันที่เราจะ setup ใช้กันก็คือ เวอร์ชัน 8.9.7 ตัวนี้ นะครับ วิธีการ setup ก็เอาเมาส์เลื่อนมาตรงนี้ครับ ให้มันขึ้นปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกตรงนี้เลยครับ Add to Firefox นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วเราก็คลิกติดตั้ง นะครับ เริ่มการทำงานใหม่ตอนนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอตัว มันโหลดนิดนึงนะครับ พอเรา setup ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโหลดมานะครับ อย่างนี้คือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราเปิดที่ตัว เบราว์เซอร์ของเรานะครับ ที่เป็น Firefox เนี่ยเรา คลิกไปที่เครื่องมือนะครับ ส่วนเสริมครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว iMacro for Firefox เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนขยายตรงนี้ นะครับ ให้เราคลิกดูรายละเอียดตรงนี้ครับ คลิกดูรายละเอียดก็จะเป็น iMacro for Firefox 8.9.7 อันนี้ถูกต้องแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างครับ นะแล้วเราก็ตรงการปรับรุ่นอัตโนมัติเนี่ยของท่านอาจจะเป็นตรงนี้นะครับอาจจะติ๊กอยู่ว่าเป็นปริยายนะครับ ซึ่ง เราต้องมาเลือกนะฮะเลือกว่าปิดตรงนี้นะครับ ก็คือไม่ให้ตัว iMacro เนี่ยมันอัปเดตรุ่นอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า ตัวโปรแกรมหรือตัวสคริปต์ที่ ผมทำมาให้ใช้งานเนี่ยมันเป็นตัว สำหรับเวอร์ชัน8.9.7 นะฮะเป็น iMacro 8.9.7 นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องให้มันปรับรุ่นนะฮะ เพราะว่าเราปรับบอกว่าอัตโนมัติเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะปรับเป็นเวอร์ชัน9 กว่า ซึ่งจะ ทำให้เราใช้ตัวโปรแกรมโพสไม่ได้นะครับ แล้วก็ใช้เวอร์ชันนี้นะครับ 8.9.7 เพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นใช้งานแล้วนะครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตนะฮะ สังเกตที่เมนูด้านบนของเรานะครับ ก็จะมีปุ่มไอคอนสำหรับ iMacro นะครับ ลองคลิกดูครับ ก็จะเปิดหน้าต่างมาให้ตรงนี้เป็น iMacro นะครับ ของท่านเนี่ยอาจจะไม่มีพวก โฟลเดอร์พวกนี้นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ของท่านอาจจะมีแค่ Demo Firefox ไว้แค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยว ต่อไปเนี่ยท่านก็จะมีตัวโปรแกรมเนี่ยเป็นรายการ list อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะ run โพสต์กลุ่ม Facebook ได้นั่นเอง นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถโพสต์กลุ่ม Facebook ได้ละนะครับ โอเคนะครับสำหรับ บทที่ 1 นี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนครับ เป็นการติดตั้งตัว Add-on iMacro สำหรับ Firefox นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับเราเจอกันในเรื่องอื่นๆต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม